สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เรามาส่องกันต่อนะคะ เป็นคลิปส่องคนรักเก่า How are you กัน มากันที่ธาตุสุดท้ายแล้วค่ะธาตุน้ำนะจ๊ะ มาดูกันซิว่า คนรักที่เลิกกันไปแล้ว คนที่เบรกกันไป คนที่นิ่งๆไปแล้ว เขาเป็นยังไงบ้าง เขาไปเจอคนใหม่ที่ดีกว่าเรา แล้วเขามีความสุขไหม ดูซิเขาดีกว่าเราไหม เขามีความสุขกันไหม <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น อาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะ เปิดแล้วคอร์สการเรียนการสอนดูไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ ในวันที่ 17 มกราเหลือแค่ 2 ที่นั่งนะคะ สนใจ add ไลน์มาคุยนะจ๊ะอีหนูจ๋าคุณต้องเอาหนังสือ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าเรียนนะจ๊ะ มาจ้ะน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะคะ ความรักของคุณในสถานการณ์ของคุณณตอนนี้ความรู้สึกของคุณเป็นอย่างไรบ้าง กับคนเก่าๆที่เลิกกันไป บางคนเลิกกันไปแล้ว บางคนนิ่งใส่กันไปส่องเขาดูซิว่าเขาสถานการณ์เขาเป็นยังไงนะจ๊ะ เลิกกันแล้วเขาสบายใจดีไหมเลิกกันแล้วแล้วเขาทุกข์ใจเพราะเราไหมประมาณนั้นประมาณนั้นอ่ะจะเปิดไพ่ละ ไพ่ใบแรกค่ะ เป็นไพ่ของ X of Pentacles สถานการณ์ของคุณเหรอคะทำงาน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  <laughs> ไม่มีแฟนก็ได้ทำงานทำงานเป็นลักษณะของคนที่ทำงาน ช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณจะได้โชว์ความสามารถ เรียกว่ามีไอเดียอะไรกันแล้วแต่มีความสามารถอะไรก็แล้วแต่งัดออกมาให้หมดค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวตายแล้ว อาจารย์ลืมไมค์ อาจารย์ลืมไมค์ค่ะนิดเดียวช่างมันเนาะเดี๋ยวอาจารย์พูดใหม่ก็ได้ไพ่ใบแรก <laughs> อาจารย์ไม่ได้มุกแต่อาจารย์แก่แล้ว เมื่อกี้เดินออกไปข้างนอกแล้วก็เลยลืมเสียบไมค์นะจ๊ะ โอเค น้ำกรกฎมีนพฤศจิกค่ะส่องคนรักเก่า How are you นะคะพูดซ้ำอีกทีหนึ่งไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าคุณการที่คุณทำงาน แสดงความสามารถออกมาให้เต็มที่ค่ะ สิ่งที่คุณทำจากในอดีตจะเป็นผลสำเร็จในอนาคต การพัฒนาฝีมือ การขยับขยาย การเรียนรู้ ศักยภาพของตัวเองเพื่อนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะ ที่คุณทำมาทั้งหมดที่ผ่านมาไม่ว่าจะทำอะไรมาก็ตาม สร้างสรรค์ผลงานหรืออะไรก็ตามนะคะ จะได้ผลสำเร็จดี เขาเรียกว่าคนที่มีพรสวรรค์นะคะ บางคนธุรกิจการงานขยับขยายถึงขั้นมีอันจะกินทีเดียวนะคะ มีความสามารถดีจับอะไรตอนนี้จะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนี่หนูจ๋าน้ำไปจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองนะคะ ไปโฟกัสกับงานกับเงินที่เป็นอยู่ ในด้านของความรักที่ผ่านมาเป็นยังไง Seven of Swords คุณรู้สึกว่ามีคนทำอะไรลับหลังคุณ หรือคุณทำอะไรลับหลังใคร เลยทำให้ความรักของคุณต้องเดินออกจากมาแล้วจบลงไป หรือในความรู้สึกของคุณคุณคิดว่า เป็นความรักที่เรารักเขาชอบเขาอยู่ฝ่ายเดียว และเขาไม่สนองตอบในอารมณ์ความรู้สึก หรือจริงๆรักกันชอบกันแต่เขาไม่ดูแลเอาใจใส่ เขาเพิกเฉยต่อการใส่ใจเรามากเกินไป มันเป็นความสัมพันธ์ที่น่าจะเขาอาจจะไปมีคนอื่นก็ได้เนาะแต่ถามว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหมก็รักอยู่นะ คุณยังถือเขาไว้แต่คุณจะไม่ทำอะไรแล้วค่ะ คุณปล่อยให้โชคชะตานำพาชีวิตคุณแล้ว ถ้าความรักนี้มันไม่ดีจริง ๆ คุณก็จะปล่อยแล้วค่ะ ปล่อยมือ ปล่อยมือทุกอย่างแล้ว บางคนจบไปแล้วนะคะ เดินออกไปจากความสัมพันธ์ แต่คนจบแต่ใจยังไม่จบนะเนาะใจยังคิดถึงใจยังอะไรอาวรณ์กับความสัมพันธ์นี้ แต่คุณเหนื่อยเกินกว่าที่จะยืนอยู่ตรงนั้นแล้วค่ะ เพราะคุณมองแล้วความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณกับเขา คุณมองย้อนกลับไปประเมินสถานการณ์กลับไป มันไม่มีอะไรดีขึ้น คุณคิดว่ามันอาจจะเสียเวลา เสียอนาคต เสียเงิน เสียทอง เสียทุกอย่าง ไม่ได้อะไรกับตรงนี้ สิ่งที่คุณวาดฝันมันอาจจะพังทลายลงมาหมดเลยก็ได้ เขาล่ะ เขาคนนั้นของคุณล่ะเป็นยังไงบ้างตอนนี้ เขาคนนั้นของคุณเป็นยังไงบ้างตอนนี้คะ เขาเป็นยังไง คนที่คุณคบอาจจะคุยกับคุณอาจจะคุยกับราศีพฤศจิกค่ะ ราศีพฤศจิก ราศีธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกค่ะ กรกฎมีนพฤศจิกนะคะ น้ำมาหนักหนักมากน้ำทำพลังราศีธนู เขาเป็นยังไงบ้าง คนรักของคุณอาจจะอยู่ไกลจากคุณก็ได้เนาะ ความสัมพันธ์ ระหว่างระยะทางค่อนข้างมีปัญหาและอุปสรรค เขาไปเจอคนรักใหม่แล้ว เขามีรักครั้งใหม่แล้วค่ะ เขาไปกับรักครั้งใหม่ของเขาแล้วนะคะ เขามีความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ เขาบอกว่าที่อยู่มันลำบาก เพราะฉะนั้นมันลำบากใจในความรู้สึกที่ไม่ลงรอย ความรู้สึกที่ขัดแย้ง เขาบอกว่าที่ผ่านมาเขาก็ต่อสู้กับปัญหาเยอะแล้ว ถ้าต่อสู้กับปัญหาเยอะแล้วไม่ได้ เขาก็พร้อมจะไปเริ่มต้นใหม่ เขามีคนรักใหม่เข้ามาด้วยแหละ เขามีความรักครั้งใหม่ หัวใจกุ๊กกิ๊กทีเดียวนะจ๊ะ น้ำจ๋า ไม่ต้องเศร้าไปไม่เป็นไร ผู้ชายหรือผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มีคนเดียวในโลกค่ะ ข้างหน้ายังมีให้เราอีกเยอะนะคะ โอเค เขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงคุณไหมคะ สองดาบ การตัดสินใจไม่ได้ Ace of Pentacles เขาไปหาเงินหาทอง เขามองเงินเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิต เขาเจ็บกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมาสามดาบ เขายังรู้สึกซิกครับ ยังรู้สึกคิดถึง เขาคิดถึงคุณนะ เขาคิดถึง เขามีคนใหม่เข้ามาก็จริงนะ แต่เขาไม่ เหมือนคนใหม่ที่มาหยิบยื่นโอกาสและคนใหม่ที่มาจีบเขามารักเขาเนี่ย เขายังใจของเขายังไม่นิ่งพอที่จะไปกับคนใหม่ได้นะ เขายังไม่รู้สึกถึงอารมณ์ถึงคนใหม่สักเท่าไหร่ หรือคนใหม่นี้อาจจะ support เขาเรื่องเงินทองนะจ๊ะ คืออยู่กับเราแล้วเราไม่ support เขาก็ไปเจอคนใหม่ที่ support เรื่องเงินเรื่องทอง หรือเปล่าน้ำจะป่ะ เขาไปสู่อนาคตใหม่ที่ดีกว่าแต่เขายังเจ็บกับความรักครั้งเดิมอยู่ เขาคิดถึงคุณไหมเขาคิดถึงคุณค่ะแต่เขายังไม่ได้ตัดสินใจอะไรกับความรักครั้งใหม่นี้เขายังลังเลรีรอ เขายังเจ็บกับบาดแผลเดิมเขายังคิดถึงกับสิ่งเดิมๆยังคิดถึงคุณและยังหวังในใจลึกๆว่าอยากให้คุณกลับไปในความสัมพันธ์นี้โอเคไหม แล้วเขากับคนนั้นของเขาเราเป็นไงบ้างเราไปแอบดูกัน เขา กับคนใหม่ของเขาเป็นยังไงบ้างคะสถานการณ์นี้สถานการณ์เขาเป็นไง เป็นยังไงเขากับคนใหม่ก็ไม่ได้ ก็ The Devil ว้าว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  เขายังวนๆเวียนๆป้วนๆเปี้ยนๆอยู่ในชีวิตคุณหรือเปล่าเขากับคนใหม่เป็นยังไงบ้างเหรออาจารย์มองว่าเขาชอบคนใหม่เพราะเรื่องแบบนั้นมากกว่าเรื่องเซ็กเรื่องกิเลสเรื่องตัณหาเรื่องอารมณ์มันพาไปมากกว่า และคนคนนี้เป็นคนชอบสั่งคนใหม่อาจจะยอมตามใจเขาในสิ่งที่เขาต้องการก็ได้ แบบยอมแบบหยวนแบบว่าคือหนุ่มหนิมตุ๋มติ๋มแล้วก็คนใหม่นี่โปรไฟล์ก็ค่อนข้างดีดูมีกระตังดูมีฐานะดีทีเดียวหรือในบางคนอาจจะไปทำใครท้องก็ได้นะแฟนคุณเนี่ยไปต้องไปรับผิดชอบในสิ่งที่กระทำก็เป็นไปได้ในคนใหม่เขาดีไหมเขามีความสัมพันธ์ที่ดีไหมหรือไม่อ่ะ เขาก็ทะเลาะกันแต่เป็นความรักที่ไม่ดีเขาไปอยู่กับคนใหม่คนใหม่ก็ยังคิดถึงว่าเขาจะกลับมาหาคุณอีกหรือเปล่าเขายังมีความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจมีการทะเลาะเขากลัวการไปกลับกับคุณเขากลัวว่าคนเก่าที่เลิกไปเลิกกันเด็ดขาดไหมแต่เขาเนี่ยชอบอยู่ในตรงนี้เพราะว่า เขา ค่อนข้างมันทำให้ เขาดู มันทำให้ความรักมันไปกันได้ยากนะอาจารย์มองมี The Tower ขึ้นมาด้วยมันอาจจะไปกันรอดซะหรือเปล่า ความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจความขัดแย้งของเขากับคนใหม่ค่อนข้างเยอะอยู่นะแล้วก็ความมีอีโก้จัดเต็มคนใหม่เขาเป็น The Empress เขาเป็น The Emperor เพราะฉะนั้นคนสองคนนี้ค่อนข้างเข้ากันยาก และถ้าเขาไปในความสัมพันธ์ที่เขาต้องถูก control คนคนนี้จะไม่อยู่แน่ๆนะคะ The World กับ The Tower มีการทะเลาะมีการบาดหมางกันอยู่เป็นเนืองๆประมาณนั้น อ่ะ แล้วไงต่ออยากรู้อะไรอีก เดี๋ยวดูสิเดี๋ยวดูโพยก่อนอาจารย์จำไม่ได้ว่าถามอะไรไปบ้างนะอยากถามอะไรอาจารย์ก็ถามมาประมาณนั้นแหละ ทำไมคุณกับเขาเลิกกันล่ะ ทำไมคุณกับเขาเลิกกันเพราะอะไรจ๊ะเพราะอะไรถึงห่างกันไปเพราะอะไรเขาถึงไปมีคนใหม่ทำไมถึงเลิกกันเพราะว่าเขาเป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยมในความสัมพันธ์นี้จริงๆเขาอ่ะตอนที่เขามีคุณอ่ะเขาก็แอบซ่อนคนคนนี้ไว้แล้วค่ะในความสัมพันธ์ที่ต้องอดทนนะจ๊ะในความสัมพันธ์ที่เบื่อ เขาอาจจะไม่ได้เป็นคนใหม่ก็ได้นะ อาจารย์มองว่าที่คุณเลิกกับเขาคุณอาจจะไปจับได้ว่าเขาไปอยู่กับคนเก่าก็ได้เขากลับไปหาคนเก่าของเขาหรือก่อนหน้าที่เขาจะมาคบคุณนะเขาก็มีคนของเขาอยู่แล้วบางคนมีครอบครัวแล้วบางคนมีคนในใจอยู่แล้วแต่เขามาคบเราเผื่อเลือกพอโดนจับได้ปั๊บเขากลับไปกินของเดิมนะจ๊ะเพราะนั้นในความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่คนนี้คนเป็นคนฉลาดนะเป็นคนฉลาดทำไมเลิกกันเหรอเป็นความรู้สึกที่เขาเป็นคุณแค่เป็นช้อย และถ้าเขาอยู่ตรงนี้แล้วมันมีความสุขเขาจะอยู่ถ้าเขาอยู่ตรงนี้แล้วมันไม่มีความสุขเขาจะไม่อยู่เขาจะกลับไปที่เดิมของเขาโอเคไหมอ่ะไงต่อ ไงต่อขอไพ่แนะนำหนึ่งใบ ให้กับความรักครั้งนี้ค่ะ อ่ะแล้วความสัมพันธ์จะเป็นไง สองคนนี้ความสัมพันธ์จะเป็นไง The Moon ยังคิดถึงกันอยู่อาจารย์มองว่าจะมีการไปไปกลับกลับของใครบางคนแต่ไม่ได้สร้างความสุขนะมันสร้างความทุกข์มันสุขแป๊บเดียวมันเจ็บ10 ดาบนอนจมกองเลือดแล้วรอคอย ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงถ้าคุณรอคอยใครบางคนอยู่อาจารย์บอกเลยจะมีใครบางคนกลับมานะคะเขาจะกลับมาแต่การกลับมานี้เป็นการกลับมากลับไปกลับมากลับไปและสร้างแต่ความทุกข์ใจให้กับคุณเพราะฉะนั้นไม่มีความปลอดภัยในความสัมพันธ์นี้หรอกนะจ๊ะการเฝ้ารอการรอของคุณจะได้รับสิ่งตอบแทนคือถามว่ารอแล้วได้อะไรก็รอแล้วได้การกลับมาแต่ถามว่ากลับมาแล้วได้อะไรก็ได้ความทุกข์ไง ทุกกายทุกใจเพราะเขาไม่เลือกอะไรที่เป็นซ้อนๆมันไม่มีความสุขจ้าอะไรที่มี3คนมันก็ไม่พอดีจ้าเพราะฉะนั้นการกลับไปนั้นอย่าเขาไม่เลือกนะเขาไม่เลือกตัดสินใจหรอกเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ได้ อยากอยู่ในความทุกข์แบบนี้ได้ถ้าทนได้ก็กลับไป แต่ถ้าทนไม่ได้ก็ move on ออกมาแล้วก็ออกไปซะให้สุดทางถ้าคุณกลับไปก็เหมือนกับแบบกลับไปเริ่มต้นกับเขาใหม่ก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้น เป็นดีขึ้นแค่ดีทางใจแป๊บเดียวที่ยังมีเขาอยู่แต่คุณก็จะทุกข์กายทุกข์ใจเช่นเดิมนะน้ำนะจ๊ะขอไพ่แนะนำให้น้ำใบหนึ่งค่ะในความสัมพันธ์นี้ขอหนึ่งใบกับไพ่แนะนำให้น้ำจ้า Ace of Cup ไพ่บอกว่าการเดินไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าอนาคตรออยู่ข้างหน้าค่ะถามว่าคุณอยากเดินจากไปไหมก็ไม่ได้อยากหรอกก็ไม่รู้ด้วยว่าสิ่งใหม่จะดีกว่าไหมแต่อยู่ในสิ่งเก่าคุณรู้อยู่แล้วว่าสิ่งเก่ามันคือความเจ็บหนังสือเล่มเดิมกลับไปตอนเดิมๆตอนจบก็เหมือนเดิมเพราะนั้นไปสู่สิ่งใหม่ดีกว่าไหมไพ่แนะนำว่าการเดินออกไปสู่สิ่งใหม่สิ่งที่ดีกว่าสิ่งที่เลอค่ากว่าสิ่งนั้นอาจจะเป็นอนาคตของคุณในวันข้างหน้าจบจากบางสิ่งและเริ่มต้นใหม่จากบางสิ่งการตัดใจให้ขาดตัดใจให้ได้ไม่วนเวียนกลับไปในความสัมพันธ์นี้คงจะเป็น keyword ที่ดีสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่เป็นไพ่ Ace of Cup เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะในไพ่ที่ดีหมายถึงไพ่ที่ดีกับคนที่ต้องการเดินออกไปไพ่แนะนำคุณออกมาสวยคือการไพ่บอกว่าให้เดินจากมาซะ เดินออกไปจากสิ่งที่เขาไม่เห็นค่าของคุณหรือเขาไม่ให้ความสำคัญกับคุณหรือเขาไม่เลือกคุณ นะคะอารมณ์และความรู้สึกให้ปรับปรุงคือมันเป็นความรู้สึกที่ คือความรักที่เขาบอกว่าให้คุณทิ้งอดีตที่ผ่านมาหันหลังให้กับสิ่งที่เป็นทุกข์ซะนะคะหันหลังให้กับสิ่งที่เป็นทุกข์ แล้วเดินไปข้างหน้า นะคะมันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าคุณอาจจะเดินทางไปอยู่กับครอบครัวย้ายที่ทำงานย้ายบ้านย้ายครอบครัวไปอยู่กับไม่ต้องเจอหน้ากับไอ้คนนี้อีกแล้วไม่เจอหน้ากันแล้วมันมีปัญหาเจอหน้ากันแล้วมันยังรักเจอหน้าเราเลิกไม่ได้เพราะฉะนั้นเดินออกไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าน่าจะเป็น keyword ที่ดีสำหรับไพ่ใบนี้นะจ๊ะน้ำ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ SIAFE0329Y เจอกันคลิปหน้าเสร็จหมดแล้วสำหรับคลิปส่องเดี๋ยวเรามาเข้าคลิปประจำกันนะคะสวัสดีค่ะ